แล้วโปรแกรมมันไม่เป็นไปตามที่เราต้องการเนี่ยเราต้องวนกลับมาแก้ไขใหม่ สวัสดีครับนักเรียนป .หนึ่ง ทุกคนนะครับสำหรับวันนี้นะครับครูจะมาทบทวนนะครับเกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมเบื้องต้นนะครับนักเรียนนะฮะนักเรียนยังจำได้ไหมว่าเราเคยเรียนกันแล้วเนาะหลักการเขียนโปรแกรมเบื้องต้นนะครับการเขียนโปรแกรมนะครับมันคือการเขียนคำสั่งให้คอมพิวเตอร์ทำงานตามลำดับคนเขียนโปรแกรมจะต้องเข้าใจภาษาโปรแกรมและระบบทำงานคอมพิวเตอร์ ขั้นแรกก็คือเราต้องวิเคราะห์งานหรือปัญหาที่ต้องการเขียนโปรแกรมก่อนสองนะครับเขียนผังงานโปรแกรม สาม เขียนโปรแกรมและสุดท้ายทดสอบและแก้ไขโปรแกรมนะครับบางทีถ้าเราเขียนไปแล้วแล้วโปรแกรมมันไม่เป็นไปตามที่เราต้องการเนี่ยเราต้องวนกลับมาแก้ไขใหม่ให้เป็นไปตามที่เราต้องการนะครับ อ่ามาดูในเรื่องของซอฟต์แวร์หรือสื่อที่ใช้ในการเขียนโปรแกรมกันบ้างนะครับในที่นี้เราจะยกตัวอย่าง บัตรคำสั่งนะครับบัตรคำสั่งคือบัตรที่มีรหัสคำสั่งหรือชุดคำสั่งสำหรับส่งเข้าไปในเครื่องเพื่อประมวลผลนะครับในตัวอย่างนี้จะเป็นตัวอย่างในการช่วยพาช้างเข้าป่าโดยการเขียนรหัสคำสั่งลงในแผนที่นะครับนักเรียนดูตัวอย่างแผนที่ตรงนี้นะครับ อันนี้จะเป็นวิธีพาช้างเข้าป่าโดยการเขียนรหัสคำสั่งลงในแผนที่ที่นักเรียนเห็นเนี่ยนะครับด้วยสัญลักษณ์ต่างๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนว่าสัญลักษณ์ที่โค้ชพูดถึงนั้นมันเป็นอย่างไรบ้างนะครับ อ่านะครับสัญลักษณ์จะกำหนดให้ ได้หลายรูปแบบนะแต่ในที่นี้ครูโอ๊ตกำหนดมาให้แค่สามอย่างเองนะนะครับอย่างแรกคือลูกศรชี้ไปทางซ้ายนะครับจะแทนการเคลื่อนที่ไปทางด้านซ้าย ลูกศรชี้ขึ้นบนแทนการเคลื่อนที่ขึ้นด้านบนนะครับส่วนจุดสีดำนะครับแทนว่าช้างป่าเนี่ยนะครับเข้าป่าได้สำเร็จแล้วนะครับหลักการใช้งานก็ง่ายๆนะครับถ้านักเรียนอยากจะสั่งให้ช้างป่าเดินไปทางด้านซ้ายสามช่องนักเรียนก็หยิบบัตรคำสั่ง ลูกศรทางด้านซ้ายเนี่ยสามอันนะครับ หรืออยากให้ช้างป่าเนี่ยเดินขึ้นไปด้านบนสามครั้งนะครับนักเรียนก็หยิบบัตรคำสั่งขึ้นบนมาสามครั้งนะครับ อ่าถ้าสมมุติว่าช้างป่าเนี่ยมันเดินถึงป่าแล้วนักเรียนก็หยิบบัตรคำสั่งที่เป็นจุดสีดำนะครับเพราะมันเป็นสัญลักษณ์แทนการเข้าป่าได้สำเร็จนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้กันเลยดีกว่านะครับว่ามันใช้อย่างไรนะครับ อ่ะนะครับ จากบัตรคำสั่งที่โค้ชยกตัวอย่างไปเมื่อกี้นะครับวิธีการใช้นะครับอ่ะเรามาดูแผนที่ก่อน แผนที่ด้านล่างนะครับนักเรียนดูนะว่าจะให้ช้างป่าเดินไปทางไหนนะครับ โค้ชจะให้ช้างป่านะครับเดินไปทางด้านซ้ายก่อนสามช่องนะครับโค้ชก็จะใช้ประมาณนี้นะครับ อ่าซ้ายสามครั้ง แล้วก็ขึ้นอีกสามครั้งนะครับสุดท้ายก็เข้าป่าได้สำเร็จมาดูวิธีการที่ช้างป่าจะเดินไปนะครับ อ่าเห็นไหมประมาณนี้นะนะครับช้างป่าก็เดินไปซ้ายสามช่องขึ้นสามช่องสุดท้ายก็เข้าป่าได้สำเร็จก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวโค้ชจะฝากใบงานไว้ให้หนึ่งใบนะครับเป็นใบงานที่จะให้น้องหมานั้นไปกินกระดูกได้สำเร็จนะครับแต่ทีนี้ คำสั่งของโค้ชเนี่ยจะมีแตกต่างจากเมื่อกี้นิดหนึ่งตรงที่จะมีลูกศรซ้ายขวาบนล่างเลยนะครับ นะให้นักเรียนนะครับนำสุนัขไปกินกระดูก ให้สำเร็จนะครับโดยเขียนลำดับบัตรคำสั่งด้านล่างนะอันที่หนึ่งอะไรสองอะไรสามอะไรสี่อะไรห้าอะไรให้ไล่ไปตามนี้นะนะครับนักเรียนดูลำดับบัตรคำสั่งด้านล่างให้ดีๆนะต้องเขียนไล่ไปตามช่องนะที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าที่หกที่เจ็ดที่แปดไล่ไปตามช่องนะครับนักเรียนอย่าเขียนลัดช่องหรือเขียน ช่องโดยมันไม่ต่อกันนะครับลองทำกันมาดูเยอะๆนะครับสำหรับวันนี้งานป หนึ่งก็มีแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย